สบายดี สบายดีพี่น้องสุผู้สุคน มื้อนี้มาพบมาพ้อกับนาตาลีพี่น้อง คนฮักกะหลายคนซังบ่มีจ้า ตอนเช้า บรรยากาศก็ดีๆ พี่น้อง ลมลงรวยแล้ว หัวลมออกแล้วพี่น้อง มาเด้อ มื้อนี้มากินข้าวนำกันพี่น้อง หมกหน่อไม้พี่น้อง หมกหน่อไม้จ้า แม่หมกให้ นางก็เอามากิน <coughs> ขี้คร้านหมก ตอนเพิ่นมากินจ้า มา มา แซ่บบ่แซ่บก็ลองเบิ่งพี่น้อง กินอยู่เดิ่นพี่นี่พี่น้อง อยู่เดิ่น เดิ่นต่อหน้าร้านกาแฟ กาแฟ กาแฟ คำเข่าบักใหญ่พี่น้อง พาวกินท่านย่านคนมา มันสิขัด <coughs> สิขัดเวลาคือเก่า อัดไว้แมงวันสิตอม มา มานำกันพี่น้อง หมก บ่แม่นแกงนะพี่น้อง หมก แล้วก็บ่แม่นซุปอีกพี่น้อง หมกเด้ออันนี้เด้อ หากะมาแต่ซื้อของพี่น้อง หิวข้าวอยู่อยากตาย บ่จักสิซื้อของ บ่จักสิถ่ายคลิปพี่น้อง บ่จักสิซักผ้า บ่จักสิล้างแก้ว แก้วยังบ่ได้ล้าง ยังอึคืออยู่ บ่จักสิกวาดเฮือน จางหน่อยหนึ่ง แซ่บๆ พี่น้อง ข้าวกินยันคนมา เข้ากัน ใส่หมากพริกนี่พอกัดดอกพี่น้อง เอามายั่วซื่อๆ นางย่านเผ็ด เพราะยังอัน ยังเช้าอยู่ เจ็บกระเพาะ หมกพี่น้อง หมก หมกหน่อไม้ กินกับผักถั่วพู หัวล้มออกเลยพี่น้อง บ่คิดฮอดผู้บ่าวบ่ <laughs> หัวลมออกแล้ว หัวลมหนาวเลยพี่น้อง บางคอเถื่อ มาเด้อมาเด้อจุกูจุคน แซ่บพี่น้องไว้หมก นึ่งที่หวดหันเด้พี่น้อง หมกเอาขาวเบือด้านหน้าของใช่อะไรครับ เขาก็นึ่งที่หวด นึ่งเอาได้นะ นึ่งที่หวดนึ่งที่ซึ้ง เผ็ด เผ็ด ย่านคุณมาถามอีกเด้คือเมื่อวานนี่พี่น้อง มกจ้ามกหน่อไม้บ่แม่นสุกได้มก ของหมักนาง มกจ้ามกหน่อไม้ค่ะมกใส่ผักขะแยงเลยพี่น้อง มากับหลุดสายทางขาเฮาทักทำได้ แซ่บจ้าแซ่บพี่น้องแซ่บแซ่บ ช่วงวะ ช่วงวะพี่น้อง เผ็ดเด้ เผ็ดพี่น้องเผ็ด เผ็ดแท้ๆ ทางเผ็ดเด้ บ่กัดดอกบ่ได้เศร้าแล้ว เอ้าแก่ แก่โพด หิวข้าวพี่น้อง จนว่าสวยนั่งไปซื้อโค ซื้อเครื่องซื้อของ รอคิวพี่น้องเอ้ยเพื่อจะจ่ายตังค์จ่ายเงิน แซ่บพี่น้องเข้ากับบรรยากาศหัวลมออกพี่น้อง แดด แก่ๆเลยพี่น้องมันจังฮ้อนจังหน่อย ว่ามันบ่ครึ้มเด้ แดดฮ้อน อันนี้ก็แก่เลยพี่น้อง ที่ได้นั่งเผาอยู่ กินได้อยู่ แซ่บ เฮ็ดคำใหญ่และหยาบยากพี่น้องเอ้ย เฮ็ดคำใหญ่คือหมู่บ่ได้ดอกผู้ขานะ เป็นขี้แค้นแฮงน้ำอยู่ไกล เผ็ดพี่น้อง บ้านนี้แหละกระเพาะนั่งชื่อคืน ตัวผู้ เก้แล้ว ย่านคนมาเวเด้กำลังลุก <coughs> ย่านคนมาเวเด้กำลังตั้งเวลา เผ็ดจ้าเผ็ดพี่น้อง นี่บ่แก้เผ็ด กินครับ มาแล้วก็เบิ่งเบิ่งพี่น้องมาผู้ขานะ เบิ่งจนตาบ่พับ <coughs> ยุบกินยุบกินพี่น้องยุบกิน ยุบหลายๆ <laughs> ยุบหลายๆ ยุบหลายๆจ้าสิเบิดเวลาแล้วไวๆยุบไวๆ <laughs> แค่เด้พี่น้องเอ้ย ปลอดภัยพี่น้องไม่มีคนมา มือก่อนไอ้คนมาถาม มื้อซืนก็ถาม มื้อวานนี่ก็ถาม มื้อนี้ปลอดภัยพี่น้อง มีคนถาม พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์นางนี่เด้อ กดติดตามนางแน่ คอมเมนต์นางแน่พี่น้อง คอมเมนต์นางแน่ ถามนางแน่เด้อ นางอยากมีหมู่คุย นางอยากมีหมู่เว้า นางอยู่ผู้เดียวเลยพี่น้อง มาเฝ้าเฮือนให้น้องชายนะอยู่ผู้เดียวหั้นนะ แม่ก็อยู่หลังหนึ่งอีก ผู้ข้าก็มาเฝ้าเฮือนให้น้องชาย นึกว่าเช่าเฮือนอันนั้นแม่กุ๊กกุง เบิดเวลาแล้วพี่น้อง ฮอดไสแล้ว หมกหน่อไม้แซ่บๆ พี่น้อง หมกเด้อ บ่แม่นซุปเด้อ บ่แม่นแกงเด้อพี่น้อง หมก หมกใส่ซึ่ง หมกใส่หวดเด้ เอาน้ำยานาง ข้าวเบือยานางใส่ ชูรส แป้งนัวใส่แล้วก็หมก เฮาตำๆ เข้ากันแล้วก็ <laughs> ตำๆ แล้วก็ห่อใส่ใบตองแล้วก็หมก อ้าว เวลาสวยเหรอ พี่น้อง คลิปนี้จบแค่นี้ก่อนเนาะ โอกาสหน้าพ้อกันใหม่ บาย ผู้บ่าวก็แนมๆ